พอเธอท้องปุ๊บด้วยความที่เธอไม่เคยมีแฟนไม่เคยแต่งงานไม่เคยมีลูกมาก่อนนะคะเธอก็เลยเกิดอาการ panic เกิดอาการกังวล เกิดอาการ ยังไงล่ะเป็นกังวลนะคะก็เลยไม่ให้สามี ร่วมหลับนอนด้วยหลังจากพอรู้ว่าตัวเอง
ท้อง สวัสดีค่ะ <coughs> เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้วชาแนล วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะมีน้องท่านหนึ่งนะคะเธอ เอาเรื่องที่ เกิดขึ้นกับ สามีนะคะ สามีก่อนหน้านี้นะคะมาเล่าสู่กันฟังเผื่อ จะเป็นประสบการณ์ ให้ใครหลายๆคนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่า น้องคนนี้รู้จัก รักใคร่ชอบพอกับ สามีนะคะสามีชาวต่างชาติคนนี้รู้จักรักใคร่ชอบพอกับหนุ่มต่างชาตินะคะ ที่เขามาทำงานในเมืองไทย ดังนั้นแล้วก็ เมื่อความรักสุกงอมทั้งคู่ก็ จดทะเบียนกันโดยที่ ไม่ได้มีพิธีอะไรนะคะแค่ไปพาครอบครัว ของฝ่ายหญิงไปทานข้าวไปอะไรพอแนะนำให้รู้จักว่านี่ลูกเขยนะคะซึ่งพ่อแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร ตัวของน้องทำงาน บริษัทแห่งหนึ่งนะคะส่วนตัวผู้ชายต่างชาติเนี่ยก็ทำงาน นะคะ ทำงานเหมือนกันต่างคนต่างทำงานแล้วทีนี้ก็ ทั้งคู่ก็ ซื้อบ้านนะซื้อบ้าน หลังเล็กๆนะคะอยู่ซึ่งเป็นอยู่ต่างจังหวัดนะ ซื้อบ้านพอซื้อบ้านก็ผ่อนช่วยกันผ่อนช่วยกันผ่อนก็ มีรถมีบ้านมีอะไรแล้วทีนี้น้องท้องนะคะความรักเนี่ย เรื่องปกติเลยนะคะสามีเอาอกเอาใจดีกลับบ้าน ไม่ผิดเวลานะคะกลับบ้านตลอด ตรงเวลาเป๊ะทุกสิ้นเดือนจะเอาเงินให้เธอตลอดนะคะจะโอนเข้าบัญชีของเธอเลยเขาจะเก็บไว้บ้างใช้บ้างนิดหน่อยนะคะ หลายๆคนอิจฉาชีวิตของน้องมากนะคะน้องบอกแบบนี้ เพื่อนๆก็พากันอิจฉาเพราะว่าสามีเอาอกเอาใจดีแล้วก็ พอมีช่วงวันลาได้นะคะเธอลาได้2 อาทิตย์ ก็พากันไปเยี่ยม พ่อแม่เขาที่ต่างประเทศนะคะก็จะเป็นแบบนี้ทุกๆ2 ปีนะคะ ก็จะพากันไปก็อยู่กันมาประมาณ4 ปีนะคะ4 ปีความรักก็ยังปกติทีนี้ เธอก็ท้องนะคะเข้าปีที่4เธอก็ท้องแล้วทีนี้ พอเธอท้องปุ๊บ ด้วยความที่เธอไม่เคยมีแฟนไม่เคยแต่งงานไม่เคยมีลูกมาก่อนนะคะ เธอก็เลยเกิดอาการพานิคเกิดอาการกังวลเกิดอาการ ยังไงล่ะเป็นกังวลนะคะก็เลยไม่ให้สามี ร่วมหลับนอนด้วยหลังจากพอรู้ว่าตัวเองท้องปุ๊บนะคะสามีก็ไม่ได้ว่าอะไร สามีก็ยัง ไป ทำงานนะคะมารับเธอมารับมาส่งแล้วก็เขาก็ไปทำงาน แล้วก็กลับบ้านตรงเวลาทุกวันกลับบ้านพร้อมกันทำกับข้าวกินคือความรักยังเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วเอาอกเอาใจเธอมากกว่าเดิม นะคะ แล้วก็ แต่ว่าจะแปลกๆอย่างหนึ่งคือช่วงหลังๆเนี่ยเขาจะ พอเธอจะไป ยืมโทรศัพท์เขามาบางครั้งโทรศัพท์เธอใช้เล่นใช้อะไรอย่างเงี้ยก็เอาโทรศัพท์ปกติก็จะเอาโทรศัพท์แฟนมาเล่นได้แต่ครั้งนี้เขาจะเป็นแปลกๆนะคะเขาจะเป็นแปลกๆเขาจะหวงโทรศัพท์ของเขามากเธอก็ ชักเอะใจนะคะเอะใจแล้วทีนี้ มีวันหนึ่งเขาเข้าห้องน้ำเธอก็เลยเช็คโทรศัพท์เช็คมือถือนะคะอ้าวเขาเปลี่ยนรหัส นะเปลี่ยนรหัสก็เลยถามพอเขาออกมาก็เลยถามว่าทำไมคุณเปลี่ยนรหัสมือถือ เขาบอกว่า มันมีปัญหาอะไรเขาก็อ้างไปนะคะแล้วทีนี้ เธอก็ถามว่าแล้วรหัสใหม่อะไร เขาก็ไม่ยอมบอกนะคะจนมีเรื่องทะเลาะกันบ้างนิดหน่อย แล้วเขาก็บอกรหัสของเขานะคะ เธอเช็คโทรศัพท์สามีแต่ว่า มีข้อความ ไลน์กับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะแต่ว่าข้อความลบไปหมดนะข้อความลบส่งแล้วก็ลบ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 หมดนะคะ เธอก็เลยสงสัยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครนะคะ เธอก็เลยบอกว่า ส่งไปว่า มีรูปสวยๆไหมส่งมาให้หน่อยผู้หญิงคนนั้นก็เลยส่งมาให้เธอก็เลยแบบอ้าวผู้หญิงคนนี้ ทำงานที่เดียวกันกับผัวกูนี่หว่านะ ดังนั้นแล้วเธอก็เลย มันต้องมีอะไรแน่นอนนะเธอก็เลย จ้องจับผิด สามี ทีนี้จับผิดสามี เธอบอกว่าเธอจะไปรับไปส่งเขาที่ทำงานเองเขาบอกไม่ต้องเพราะว่าเธอท้องอยู่นะคะ เธอก็บอกโอเคไม่เป็นไร ทีนี้เธอลางานแต่เธอไม่บอกเขานะคะสามีก็ไปส่งปกติ นะคะ พอสามี ขับรถออกไปเธอก็ คือเธอนัดเพื่อนไว้อยู่แล้วเพื่อนก็มารอรับนะคะก็ขับรถตามไป สามีไปแวะที่หอพักแห่งหนึ่งนะคะแล้วก็มีผู้หญิงคนเนี้ย เดินลงมานะคะแล้วก็ ขับรถแล้วก็ไปที่ทำงานด้วยกันนะคะเป็นแบบนี้ เธอ ก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ เธอตามอยู่อย่างนี้ประมาณ 2-3 วันเพื่อให้แน่ใจนะคะแล้วก็ตอนเย็นแล้วเธอก็ให้ จ้างคนนะคะติดตามสามีว่าสามีไปไหนพอตอนเย็น เขาก็จะมาส่งผู้หญิงคนนี้ก่อนที่จะมารับเธอนะคะในที่ทำงาน ในที่สุด เธอก็ถามเขาเลยเปิดใจถามเขาเอารูปให้เขาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแต่ในที่สุดเขาก็ยอมรับว่า คือ เธอน่ะ เขาต้องการเรื่องแบบนี้แต่เธออ้างว่าเธอท้องในทุกๆครั้งที่เขาต้องการที่จะมีอะไรกับเธออยากมีอะไร กับเธอแต่เธอก็อ้างว่าท้องไม่พร้อมไม่อะไร เขาก็เกิดอาการเหงาเปล่าเปลี่ยวแต่เขาก็ยังรักเธออยู่แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็แอบชอบเขามานานก็เลย มีอะไรกัน เธอก็เลยถามเอ้า คุณไปมีอะไรกันตอนไหน ยังไงอย่างไรนะคะเขาก็บอกว่าเวลาที่ ไปสัมมนาหรือไปต่างจังหวัดด้วยกันอย่างเงี้ย ช่วงวันหยุดเวลาทางที่ทำงานของเขาส่งไป สัมมนาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะพักที่โรงแรมเดียวกัน ก็จะมีอะไรกัน เขาก็ยอมรับแล้วทีนี้เขาก็รับปากนะเธอเสียใจมากเธอเสียใจเสียใจสุดๆนะคะ บอกว่าจะหย่ากับเขาเขาก็เลยบอกว่าขอโอกาสเขาจะเลิกกับผู้หญิงคนนี้จะไม่ติดต่อไม่อะไรกันแต่ว่ามันเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องคุยกันเพราะว่าทำงานในที่เดียวกัน แล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็มีแฟนอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานกัน นะคะยังไม่ได้จดทะเบียนกันแต่เขาก็ แยกกันอยู่นะคะคืออยู่ แฟนของผู้หญิงคนนี้ทำงานที่กรุงเทพนะคะ ดังนั้นแล้วก็เลยโอเคเธอก็ยอมรับและให้อภัยเขาแต่มันยังติดอยู่ในใจนะคะติดอยู่ในใจ ตลอดว่า แล้วอยู่ด้วยความหวาดระแวงว่าสามีจะนอกใจอีกไหมนะคะ เธอบอกว่าทุกวันนี้ชีวิตครอบครัวมีความสุขสามีก็ ทำตัวดีนะคะไม่นอกลู่นอกทางแล้วไม่ ไม่อะไรเขาโฟกัสอยู่ที่แค่ลูกนะคะ พอมีลูกคนที่สองเธอก็เลยเปลี่ยนทัศนคติก็คือ เวลาสามีต้องการเธอก็ยอมนะยอมซึ่งเธอบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดหรืออะไร หรือเป็นความมากๆของผู้ชายก็ไม่รู้แต่ถามว่าเธอต้องการไหม <coughs> เธอก็ไม่ได้ต้องการแต่เพื่อที่จะไม่อยากเสียสามีไป เธอก็เลยต้องยอมสามีนะคะ มีอะไรกัน ซึ่งถามเพื่อนถามหลายๆคนแล้วบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติ ท้อง เธอแค่ท้อง เธอไม่ได้ป่วย เธอไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมดลูกของเธออะไรแบบนี้นะคะเอาละค่ะวันนี้เรื่องนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้ก็ไม่รู้จะแนะนำหรืออะไรนะคะ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประสบการณ์หรือทำให้ใครได้ฉุกคิดอะไรบ้างว่าเรื่องเซ็กส์มันสำคัญกับชีวิตคู่มากนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนทุกคู่จะมีความต้องการแบบนี้นะคะ บางคู่ก็อยู่ด้วยกันด้วยความรักไม่มีเซ็กส์นะคะ บางคู่ก็อยู่ด้วยกันด้วยความต้องการเรื่องแบบนี้อยู่นะคะเอาละค่ะไปแล้วเดี๋ยวดื่มกาแฟก่อนไปทำงานนะ สวัสดีค่ะ